เป็นไงบ้าง
ดีใจมากค่ะ
เหรอ
ค่ะ ดีใจมาก แล้วก็ขอบพระคุณมากค่ะที่ช่วย
ฟังไงก่อน นี่คือแบบตอนนี้เกือบสองทุ่มแล้ว
ไปรับตอน
น้องผมกับทีมงานไปรับกี่โมงครับ
ไปรับตอนห้าโมง
ห้าโมง
นิดๆค่ะ
ห้าโมงเย็นเหรอ
ห้าโมงเย็นค่ะ
ห้าโมงเย็น
ค่ะ
คุณพี่มีปัญหาอะไรครับ
ก็คือ
ที่ให้เราไปช่วย
ก็คือ เป็นหนี้รายวันด้วยค่ะ แล้วก็มีมีเงินที่ต้องใช้หนี้เยอะเลยอะ
เหรอ
รถก็เอาไปจำนำไว้ ยังที่ยังผ่อนไม่หมด ก็ต้องส่งดอก ตอนนี้ดอกก็ยังไม่ได้ส่ง
อืม แล้ว
แล้วมันก็ไม่มีหนทางไหนแล้วค่ะ
อืม
เอาถามไปตามร้านทอง ร้านทองก็บอกว่าให้ให้พระองค์ละเพิ่มเพิ่มละแค่พันหนึ่ง แล้วก็มาดู
อืม
ติ๊กต็อก เจอคุณนโมค่ะ เจอคุณนโมก็ ลองลองดูหลายคลิปค่ะ
อ๋อ
ก็เลยตัดสินใจ ลองโทรถามคุณนโมค่ะ
ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวหายใจลึกๆก่อนคือผม เห็นพี่โทรเข้ามานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าจะให้เราช่วยเหลือ
ค่ะ
เพราะว่าพี่หมดหนทางจริงๆ
ค่ะ และคิดแล้วค่ะ ว่าจะขับรถออกไปแล้วก็ทำเป็นอุบัติเหตุให้รถชน เพื่อเราจะเพื่อเราจะได้เงินประกันให้ลูกมาจ่ายหนี้
เพื่อเอาเงิน อืม
มันไม่มี
คิดคิดอย่างนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ มันไม่มีหนทางจริงๆ
โอเค งั้นตอนนี้ คือปัญหามันเป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าพี่ พี่กล้าที่จะเปิดหน้านะครับที่จะสู้กับชีวิต เนาะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่จะ ตีแผ่เรื่องนี้ว่า เวลาที่เราลำบากเนี่ยเราหวังพึ่งใครไม่ได้เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ที่มันเป็นทรัพย์สินหรือว่าอะไรก็ตามที่จะเจียดเราได้ที่ติดหนี้รายวันเยอะไหมครับ
ก็เยอะอยู่ค่ะ
เดี๋ยวเก็บวันละเท่าไหร่
เก็บวันละสี่ร้อยค่ะ
เก็บวันละสี่ร้อยแล้วแล้วเรามีรายได้ไหม
ก็เปิดร้านเช่าชุดวิวาห์แต่ว่ามันก็ไม่มีคนมันเงียบ
มันมันเงียบเนาะ
ค่ะ
มันเป็น
ไหนต้องจ่ายหนี้ที่ว่าเอาที่ไปจำนองด้วย
อืมมีหนี้ด้วย
แล้วก็เอารถไปจำนำด้วย
อืม มีอาการป่วยอะไรไหมครับ
มีโรคซึมเศร้าแล้วก็เป็นโรคจิตค่ะ
โรคซึมเศร้ากับ
โรคจิต
โรคจิตโรคจิตหมายถึงว่าจิตเราเป็นยังไงครับอารมณ์เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์เหรอ
ก็ เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ค่ะ แล้วก็เหมือน กับมีคนมากระซิบที่หูว่าให้เราฆ่า ไปอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์
อ๋อ ก็คือจะจะมีเสียงกระซิบบอกตลอดให้เราฆ่าตัวตาย
ใช่ใช่ค่ะ
ด้วยความทุกข์ของเราด้วย เคยเคยไปวัดนั่งสมาธิอะไรบ้างไหมครับ
ใช่ค่ะ เมื่อก่อนไปค่ะ
คุณพี่โทรมาหาผมนะครับ แล้วก็บอกว่าตัวเองอะลำบากมากๆ แล้วก็แทบจะสิ้นเนื้อประดาตัวแล้ว
ใช่
หรืออาจจะแบบ ฆ่าตัวตาย มีอะไรที่มันแบบว่าไม่ไหวจริง
มันไม่ไหวหมดเลย
ๆ มันไม่ไหวหมดเลย
มันมาประดังกันหมดเลย
นะครับ ก็ที่พี่โทรมาเนี่ย พี่อยู่ไกลมากนะ อยู่ปทุมธานี แล้วผมอยู่ตั้งสระบุรี ทีนี้เราก็คิดว่าควรช่วยพี่ แต่ว่าหนทางที่เราจะไปเนี่ย เราไม่รู้ว่าพี่หลอกเราไปหรือเปล่า เราก็กลัว เพราะฉะนั้นเราก็เลยจัดตั้งทีมว่าถ้าเราจะช่วยจริงๆเนี่ย ขอถ้าพี่เป็นผู้หญิงเนี่ย เราก็จะมีจุดนัดพบนะครับ พี่ก็มาตามนัดนะครับ
ค่ะ
แล้วทางทีมงานเป็นไงบ้างที่ไปหา
ก็ดีมากเลยค่ะ
ดีมากเลยนะ
ค่ะ
นะ นั่งรถมากับเขาด้วย
ใจดี
อ่ะ มาดูกันครับ นี่ไปไถ่ถอนทั้งหมดกี่บาทครับ
เกือบแปดหมื่นค่ะ
เกือบแปดหมื่นตีไปแปดหมื่นแล้วกันเนาะ
ค่ะ
อ่ะ งั้นผมยังไม่เห็นของเลย เพราะว่าพี่ไม่สามารถส่งรูปอะไรให้ผมเลยนะ เพราะว่าพี่ไม่ได้ถ่ายรูปอะไรไว้เลยนะครับ มีแต่ใบใบรับจำนำ
ใช่
ทีนี้ ผมก็เลยว่า อ่ะ งั้นลองดูนะครับ เผื่อจะได้ช่วยพี่ได้ เดี๋ยวตังค์แค่นี้เหรอ
อันนี้ตังตังตอนที่
ตังทอนตังทอนที่แปดหมื่นนะนะ
ใช่ค่ะ
ตังทอนที่แปดหมื่น แล้วพี่มีตังค์ติดตัวกี่บาท
มีอยู่ค่ะ
มีอยู่นะ
ยืมเขา
ยืมเขามา
ค่ะ
โอเค พี่หายใจลึกๆ ดีขึ้นยังตอนนี้
ก็ดีขึ้น
อ่ะดีขึ้นแล้ว ไม่เป็นไรนะ เอาเป็นว่า เรามาประเมินกันก่อน
ค่ะ
แปดหมื่นจะรอดไหมนะ สร้อยอันนี้เป็นความหวังของพี่เลยนะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่หนักมาก ไม่หนักมากเท่าไหร่ ขอดูเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ
นะครับ เป็นความหวังของพี่เลยสร้อยอันนี้ ถ้าออกมาเป็นทองเปอร์เซ็นต์สูงหน่อยนะครับ เราก็มีโอกาสที่จะได้มาก มากขึ้นนะครับคุณพี่
ค่ะ
นะครับ อ่ะ เจ็ดสิบสาม ถือว่าดี ถ้า หกสิบสอง มีนะครับ แบบนี้ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มีนะครับ แต่ได้ เจ็ดสิบสาม ถือว่าอยู่ใน range ของ สิบแปด เค นะครับ ก็พอได้อยู่ พอได้อยู่นะครับ อันนี้เอาใจช่วยนะครับ
ค่ะ
รวยพันล้าน อันนี้จะเป็นรุ่นหลังนะครับ ไม่ไม่ใช่ทันหลวงพ่อนะครับ
ค่ะ
ก็เป็น เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว เรามาดูพระกันอีกสักองค์หนึ่งเนาะ
ค่ะ
ออกมาแล้วครับ นะ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ขออนุญาตประเมินราคาน้ำหนักนะครับ
ค่ะ
มาดูน้ำหนักกันก่อน ว้าว นี่คือ สองบาทเลยนะครับ แต่มีเชือก เชือกไม่น่าจะหนักนานะครับ ขอให้ได้สัก สักประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า กรัม มีเชือกดำๆแบบนี้อยู่ด้านในนะครับ หลอดเนี่ยน่าจะเป็นทองแท้นะ เดี๋ยวไปไปเช็คหลอดกันอีกที น่าจะเป็นทองแท้ แล้วก็รวมหัวแล้ว ตอนนี้เราเราคาดคะเนไว้ว่าหัวเนี่ยนะครับ หนักที่ประมาณ ห้าสิบ ตังค์แล้วนะ ห้าสิบ ตังค์นะ
ค่ะ
นี่อีกนะ มามาพี่ครับ ตอนนี้ผมคิดขั้นต่ำ ขั้นต่ำเลยนะ อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นสามพัน บาท จะเลยไปแค่ สามพัน ที่ถ่ายถอนมา ถ้าเราทะลุถึง เก้าหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งแสน จะโชคดีมาก แต่ผมกลัว เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ทองของสร้อยเนี้ย อยู่เพียงแค่ เจ็ สิบสามเปอร์เซ็นต์ หลอมออกมากลัวจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะพวกนี้จะมีน้ำยาประสานนะครับ
ค่ะ
ลุยไหม
ลุยค่ะ
อ่ะไป ไปครับผมให้คุณแม่นะครับช่วยแกะนะครับเพราะว่าวันนี้ยืนทั้งวันเลยหมดแรงจริงๆนะครับคุณแม่มาช่วยแกะแล้ว
ค่ะ
นะครับ ก็คุณแม่ก็ยืนกับผมเนี่ยทั้งวันเหมือนกันนะนะครับ จาก แปดหมื่น นะครับคุณแม่คุณแม่ไม่ได้รู้เรื่องราวนะว่าผมจะจะเข้าไปช่วยเพราะว่าเอ่อเราไม่ได้พักที่นี่ด้วยกัน
อ๋อค่ะ
จาก แปดหมื่น เหลือเพียงแค่สองร้อยสี่สิบบาท
ค่ะ
จาก แปดหมื่น นะเหลือเพียงแค่สองร้อยสี่สิบบาทเพราะฉะนั้นที่ผมประเมินได้เพียงแค่ แปดหมื่นสามพัน บาทมันจะได้กำไร สามพัน บาทจริงเหรอ นะ ขอให้ได้มากกว่านั้นนะครับผมไม่ได้ประเมินแกล้งด้วยนะมันใกล้เคียงจริงๆนะครับ
ค่ะ
ด้วยที่ผมประเมินเนี่ยสี่สิบห้ากรัมและเปอร์เซ็นต์ที่ผมประเมินไว้อยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยรวมนะครับแต่หัวเลทเราไม่หลอมอยู่แล้วนะครับผมจะแยกไว้ให้
ค่ะ
นะครับขอให้ทะลุไปจนถึง เก้าหมื่น กว่าพี่จะได้เงินกลับไปใช้ สักหมื่นสองหมื่นก็ยังดีนะ
ค่ะ
จริงไหม
ค่ะ
ตรงนะตอนนี้ผมก็เครียดแทนพี่เนื่องด้วย นะครับน้ำหนักนะครับ ไม่ค่อยสูงเลยผมเครียดแทนพี่นะครับ เดี๋ยวให้ช่างนะครับหลอมให้นะครับช่างต๊อกกี้จะเป็นคนหลอมให้นะครับ ฝากด้วยนะครับช่างหลอมยังไงก็ได้ให้เปอร์เซ็นต์สูงนะครับ <laughs> ช่วยลุ้น หลอมยังไงก็ได้ให้เปอร์เซ็นต์สูงนะครับไปเชิญดูครับพี่แหวนของพี่เขา อ๋อ อ๋อช่างของต่อเพชรมามาแม่เร็วๆ ไม่ช่างไม่ช่างใส่เลย มามามาใส่เลยไม่ต้องช่าง เดี๋ยวไม่ทันแล้ว แหวน
อ๋อมีแหวนด้วยเหรออ่าได้ใส่ใหม่เลย
ช่างต่อแหวนเลย อ่าเรามีแหวนแหวนสองกรัม เรามีแหวนสองกรัมเป็นไงแม่ลุ้นไหมกลัวเขาไม่ได้ ช่วยๆกันนะครับปาฏิหาริย์น่ะมันมีจริง นะขอให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นวันนี้ไปครับ สี่สิบสามจุดห้าแปด คิดเงินกันครับ คิดเงินกันแล้วครับพี่ พี่จะได้กลับบ้าน นะครับ คุณพี่ครับ
ค่ะ
จากที่เดินทางมา ตอนนี้รู้แล้ว ลุ้นไหม
ลุ้นค่ะ
ลุ้นพูดพี่พี่พูดดังๆนิดนึงครับ
ลุ้นค่ะ
ลุ้นนะ ใจคอไม่ค่อยดีละ
ค่ะ
เอ่อ พี่จำนำไว้เจ็ดหมื่นกว่าบาท นะครับรวมดอกเบี้ยแล้วก็เกือบแปดหมื่นบาท
ค่ะ
เนี่ยที่ผมไปถ่ายถอนให้นะครับ
ค่ะ
เหลือสองร้อยกว่าบาท
ค่ะ
พี่จำนำได้ยอดค่อนข้างสูง นะครับลงจำนำให้พี่เป็นยอดค่อนข้างสูงแล้วผมก็ไม่ได้เห็นพระของพี่เลย ว่าพี่มีอะไรบ้าง ผมตัดสินใจช่วยพี่ เพราะว่าพี่โทรมาแล้วเดือดร้อนจริง ผมได้ตรวจสอบแล้ว ก่อนที่พี่ตัดสินใจโทรมาเนี่ย พี่คิดยังไงครับ
ก็ไม่มีหนทางไหนอะค่ะ ก็เลยคิดถึงคุณนโมก็อยากให้คุณนโมช่วยได้ช่วยอะค่ะ
อืม
ก็ได้ช่วยสมหวังจริงๆขอบคุณนะคุณนโม
ครับ
คุณโบคุณคุณคุณแม่แล้วก็คุณพ่อด้วยค่ะ
ผมเต็มใจนะ
แล้วก็ขอบคุณทีมงานด้วย
นะครับ ที่นี่นะครับร้านผมนะครับ แล้วก็ทีมงานช่างทุกคนนะครับ เอ่อ เรามีโครงการนะครับ ช่วยเหลือผู้ยากไร้อยู่ตลอดนะครับ อยู่ตลอดทุกเดือน ผมจะไปสร้างห้องน้ำไปบริจาคของทุกเดือน โดยไม่มีการเรี่ยไรใครทั้งสิ้นนะครับแต่พอผมได้ทำคลิปออกไปนะครับ
ค่ะ
ได้ออกทีวีไปนะครับ ในหลายๆช่อง แล้วก็ผมก็ มีกำลังใจขึ้นมาอีกว่าเอ้ยสังคมเนี่ยได้เห็นความดีของเราแล้วนะ งั้นเราจะสานต่อพวกนี้สืบไปนะครับพี่
ค่ะ
เลขออกมาแล้วนะครับ ถึงแม้ ไม่รู้ว่าจะคุ้มค่าเหนื่อยหรือเปล่านะครับ ทองคำแท่งผมไม่ได้ตัดเลยไม่ได้บาทเดียว
ค่ะ
อันนี้ด้วยเช่นกัน
ค่ะ
นะครับ ได้ยอดนี้ครับผม หนึ่งแสนสี่พัน
ขอบคุณมากค่ะ
หนึ่งแสนสี่พัน
ขอบคุณทุกๆคนค่ะ
หนึ่งแสนสี่พันนะ นี่มีเงินกลับไปใช้อีกสองหมื่นสี่กับสองหมื่นห้าแล้วนะ
ค่ะ
โหยินดีด้วยนะ
ขอบคุณมากค่ะคุณนโมขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณทีมงานทุกคนค่ะ
ครับยินดีครับไม่ต้องไหว้ผมก็ได้ ยินดีนะครับ ไม่มีใครใครรู้ความทุกข์ของเรานะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเราอาจจะแก้ไขมันไม่ได้แล้วพี่อย่าตัดสินใจที่จะ ขับรถไปเกิดอุบัติเหตุอย่าตัดสินใจอย่างนั้นอีกนะครับเพราะว่าเราเกิดอุบัติเหตุคนที่เดือดร้อนก็คืออ่าหลายๆท่านที่จะต้องไปช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณหมอไม่ว่าจะเป็นหน่วยกู้ภัยไม่ว่าจะเป็นคนที่เขามาชนพี่หรือพี่ไปชนเขาเขาก็จะเดือดร้อนไปด้วยเพราะฉะนั้นเราถ้าเราทุกข์ให้เราเดินออกไปนอกบ้านสูดอากาศลึกๆหายใจลึกๆเราเห็นธรรมชาติ เดี๋ยวเราก็มีกำลังใจนะครับอย่าหมกมุ่นอยู่กับห้องถ้าเราหมกมุ่นอยู่กับห้องมันจะทำให้เราคิดแล้วเราเครียดนะครับเดินออกไปดูนกดูธรรมชาติจะช่วยเราได้มากยินดีด้วยครับพี่
ขอบคุณค่ะคุณนโมขอบคุณอีกครั้งค่ะ
ครับยินดี ยินดียินดีครับยินดีนะครับเดี๋ยวรับเงินไปนะครับวันนี้พี่จะได้ส่วนต่างไปทั้งหมด โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวรับเงินสดไปนะครับส่วนต่างได้เกือบ สองหมื่นห้าพัน เลยนะ
ค่ะ
ได้ต่อชีวิตอีกยาวเลยนะ
ค่ะ
นะไปต่อได้ไปต่อได้ อยากจะฝากบอกอะไรกับเพื่อนๆไหมครับที่มีความทุกข์แล้วก็หาทางออกไม่เจอ
ค่ะก็อยากบอกกับทุกคนที่มีความทุกข์แล้วก็ไม่มีทางออก ของของมีค่าของคุณที่คุณคิดว่ามันจะหลุดแล้วมันจะขาดแล้วมันไปไม่ได้จริงๆคุณเอามาหาคุณนโมค่ะคุณนโมช่วยคุณได้เยอะมากเลยค่ะ อยากจะฝากกับทุกคนอย่าคิดแบบดิฉันนะคะคิดแบบดิฉันมันจะทำให้เดือดร้อนกันทุกๆคนทุกๆด้านค่ะ
ครับ
ดีใจค่ะที่คุณนโมได้มาช่วยแล้วก็ทีมงานได้ช่วยเหลือค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณมากครับพี่สู้ๆมาเจอผมตัวจริงเป็นไงบ้าง
ค่ะ สู้ค่ะ โอ้หล่อมากเเลยค่ะ
<laughs> ทีมงาน
<laughs> แล้วก็ใจดีทุกคนเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากพี่โอเคเดี๋ยวพี่จะได้พักผ่อนเนาะพี่ทานข้าวมายัง เดี๋ยว
เอ่อ
แถวนี้ก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวนู่นนี่นั่นแต่ถ้าพี่ยังไม่ทานนะลูกจะมารับถึงกี่โมงครับตอนไหน
ยังไม่ทราบเลยค่ะ
ยังไม่ทราบโทรหาเขาก่อนไหม
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวโทรหาหาลูกก่อนนะว่ามารับได้กี่โมงแล้วก็ถ้าถ้ายังลูกยังมาไม่ถึงยังไกลอยู่เดี๋ยวจะให้นะครับ ผมจะให้น้องๆเนี่ยไปซื้อกับข้าวกล่องมาให้ทานเดี๋ยวทานนี่เลยทานหน้าร้านเราเลยทานได้ไม่มีใครแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไร
แค่นี้ก็อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
<laughs> อิ่มเลยค่ะ
โอเคโอเคครับยอดเงินนะครับ ยอดเงินที่เหลือ มาแล้วเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ยอดยอดเงินที่เหลือนะครับคุณพี่นะ นะเกือบสองหมื่นห้าเลยเดี๋ยวผมปัดไปให้สองหมื่นห้าแล้วกันกลมๆเนาะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
โอเค
ขอบคุณมากๆเลยจริงๆค่ะคุณนโม
ครับ สู้ๆนะครับคุณพี่เรียบร้อยมีสองหมื่นห้าพันบาทนับเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ <laughs>
ดีใจมากๆเลยค่ะ
โอเคโอเค